เหมือนเตรียมตัวมาทั้งชีวิตเพื่อบทเนี้ย
ในใจบอก no no no
เขาอยากให้แพทนะคะกลับมาแสดงอีก
และนี่คือเรื่องลับหลังม่านของสามนักแสดงบัลลังก์เมฆ The Musical สองพันสิบเก้า ที่เราอยากให้คุณได้รู้ เปิดความลับข้อแรกโดยเรื่องของตู่นันทิดาแก้วบัวสายที่ถึงแม้จะเคยรับบทคมขวัญในบัลลังก์เมฆฉบับละครโทรทัศน์มาแล้วแต่เมื่อถูกท้าบทามให้มารับบทนี้อีกครั้งในรูปแบบของละครเวทีเธอก็เกือบจะไม่รับเล่นแต่ก็ยอมเปลี่ยนใจตอบตกลงเพราะเหตุผลของลูกสาวอย่างเพลงชนธิดา
ในใจบอก no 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 แต่จริงๆแล้วเนี่ยเพลงบอก เล่นเถอะแม่เอายังไงล่ะลูกเดี๋ยวลูกก็บินกลับมาดูแม่ไงจะบินกลับมาดูแม่เหรอแม่เล่นสิ แม่ทำให้เพลงเห็นใช่ว่าแม่ทำได้โอ้โหคำนี้นี่ลูกทำไมอะลูกก็เหมือนนี้จะหกสิบไม่ใช่เหรออืมก็ฉลองตัวเองหกสิบไงทำสิคะที่มันยากใช่ไหมทำให้มันได้ให้ลูกเห็น
ความลับหลังม่านเรื่องที่สองเป็นของนักแสดงเจ้าบทบาทชาย ชาตโยดมที่ขอมาสารภาพความในใจว่าตัวละครเกื้อคือบทบาทในฝันที่ตราตรึงใจเจ้าตัวมาตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ชมบัลลังก์เมฆ The Musical เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั่นจึงไม่แปลกที่เขาจะเข้าถึงทุกอารมณ์ของตัวละครนี้และอินได้อย่างสุดขีด
เหมือนเตรียมตัวมาทั้งชีวิตเพื่อบทเนี้ย เพราะว่า ความฝันได้ตั้งแต่เด็กๆคืออยากมีครอบครัวอยากมีลูก มันก็เลยเป็นบทที่ประทับใจมาตลอด จะจะยี่สิบปีแล้วเนี่ยแต่รู้สึกว่า ไม่น่าเชื่อมันเหมือนฝันนะที่นายมีโอกาสได้มารับบทนี้ในวันนี้ แล้ว มันประจวบเหมาะกับ จังหวะชีวิตของนายที่ตอนนี้ก็เป็นเป็นพ่อคนด้วย
ปิดท้ายความลับหลังม่านของแพท สุธาสินีที่หวนคืนสู่ละครเวทีอีกครั้งในรอบเก้าปีเพราะอยากสานฝันของสามีสุดที่รักให้เป็นจริง
คุณสามีอยากเห็นอยู่บนเวทีมานานแล้วค่ะพอเขาได้ได้เห็นแพททำในสิ่งที่รัก แล้วก็เขา happy มากเขาบอกว่าความฝันของเขาคืออยากนั่งอยู่กับลูกแล้วดูแม่แสดงบนเวทีใช่นั้นเป็นความฝันของเขาเดี๋ยวความฝันเขาจะเป็นจริง
นี่คือความลับหลังม่านของสามนักแสดงซึ่งพวกเขาและเธอทุกคนพร้อมแล้วที่จะมาสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ให้กับตำนานละครเวทีไทยในบัลลังก์เมฆ The Musical สองพันสิบเก้า
สวัสดีครับ ผมบี้สุกฤษฎิ์เองนะครับ แนะนิดหนึ่งเผื่อใครจะจำไม่ได้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง one สามสิบเอ็ด นะครับ จะได้ไม่พลาดละครดี ซิทคอมสนุก รายการโดนใจครับ